ในฐานะหัวหน้าโครงการวิจัยนะคะ ตอนที่เราเก็บข้อมูลการวิจัยอะค่ะ เราเดินทางไปในชุมชนจริง ๆ แล้วก็สร้างกระบวนการมีส่วนร่วมจริง ๆ ซึ่งเราพบว่าความรุนแรงที่เกิดขึ้นในกลุ่มผู้สูงอายุ และผู้สูงอายุไม่เคยส่งเสียงออกมาแล้วใครได้ยิน วันนี้จึงเป็นเรื่องของ Echo Chamber การส่งเสียงสะท้อนของผู้สูงอายุ โดยพวกเราคนรุ่นใหม่นะคะ ผ่านการเล่าเรื่องอย่างสร้างสรรค์เพื่อที่จะทำให้เสียงที่มันดูรุนแรง เศร้าสร้อย เหงาหงอย แล้วก็ถูกกระทำมาโดยตลอดของผู้สูงอายุ ได้รับการสะท้อนผ่านสู่สังคม ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ที่จะช่วยกันขับเคลื่อนประเด็นเรื่องของสังคมไทยไร้ความรุนแรง โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงวัย ซึ่งวันนี้เราเข้าสู่ประเทศที่มีผู้สูงวัยจำนวนมากขึ้น และความรุนแรงที่เกิดขึ้นอย่างเงียบๆ บางทีเกิดในบ้าน แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ นักแสดงของเรา คุณแม่สีดาพัวพิมลที่เราได้ร่วมไว้อาลัยเมื่อตอนต้นของภาพยนตร์นะคะ ท่านเองก็เสียเสียชีวิตจากเหตุของความรุนแรงหนึ่งในนั้นด้วย คือการถูกปล่อยทิ้งอยู่ตามลำพัง ความรุนแรงทางกาย ใจ และความรุนแรงทางโครงสร้างสังคมเศรษฐกิจ คือตัวผลักดันที่สำคัญที่สุดค่ะ ที่ทำให้ผู้สูงอายุของเราอยู่อย่างไม่เป็นสุข หรือก็คือความทุกข์นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ